สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางช่องดูดี Channel แห่งนี้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง คงต้องไปติดตามชมจากไฮไลท์รายการได้ณบัดนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสิทธิพงษ์เกิดบุญศรี เจ้าหน้าที่แผนกฝึกอบรมฝ่ายบริการครับผม
อาจารย์คะตอนนี้หน้าจอกระพริบอยู่
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้นะครับ เกิดปัญหาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ขัดข้อง1จุดครับผม
ไฟกระพริบที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับรถกำลังสื่อสารกับเรา ว่าด้านในมีอะไรที่บกพร่องอยู่
ใช่
นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องของหัวฉีดโดยตรงค่ะ เพราะว่าตอนนี้หน้ารถเนี่ย ถึงแม้จะเป็นเรื่องของสถานการณ์จำลอง แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหน้ารถของดิฉันกำลังมีไฟกระพริบอยู่ค่ะ แล้วคราวนี้ไฟกระพริบที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับหัวฉีด แล้วบอกได้เลยว่าหัวฉีด อยากทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมอีกนิดนะคะ เรื่องของหัวฉีด หัวฉีดเนี่ยเวลาเสียเนี่ยไม่จำเป็นต้องซ่อมทั้งชุดค่ะ โดยเฉพาะแบรนด์ของ Yamaha สามารถซ่อมได้เป็นจุดๆของเขานะคะ ในตัวระบบเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับได้ ตัวไหนเสียซ่อมตามนั้น แต่ตอนนี้ไฟกระพริบมันขึ้นอยู่ตรงหน้าจอแล้ว อยากให้คุณผู้ชมได้พบกับผู้เชี่ยวชาญนิดนึงค่ะ ตามดิฉันไปเลยค่ะแหมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าสถาบันวิชาการทางเทคนิค Yamaha แล้วนะคะ แล้วเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอาจารย์อาร์ตของ Yamaha นี่เองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสิทธิพงษ์เกิดบุญศรี เจ้าหน้าที่แผนกฝึกอบรมฝ่ายบริการครับผม
อาจารย์คะตอนนี้หน้าจอกระพริบอยู่
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้นะครับ เกิดปัญหาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ขัดข้อง1จุดครับผม
หนึ่งจุดใช่ไหมคะ
ครับผม
คราวนี้เราจะตรวจเช็คตัวระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้ของหัวฉีด Yamaha ได้อย่างไร
อ๋อ ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีตัวใหม่ครับ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบวิเคราะห์ปัญหารถจักรยานยนต์ระบบหัวฉีด ครับ ได้อย่างชัดเจนและละเอียด
จะอยู่ในสถาบันวิชาการทางเทคนิค
ครับผมอยู่ในสถาบันวิชาการทางเทคนิค
Yamaha นี่เอง
Yamaha ครับผม
ถ้าอย่างนั้นแล้วเราต้องตามไปดูนะคะว่าระบบด้านในตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตามดิฉันไปเลยค่ะ แม่ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในของสถาบันทางวิชาการของ Yamaha แล้วนะคะ ตอนนี้รถ TTX ซึ่งเป็นสถานการณ์จำลองของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผม
อยู่ในสถาบันแล้ว
ครับ
ช่องตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะอาจารย์
อันนี้เป็น ช่องสำหรับนำรถเข้ามาตรวจเช็คในกรณีที่รถเกิดปัญหาหรือว่าเข้ามาเช็คระยะครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นสถาบันจำลอง
ครับผม
ที่ทางช่างต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เข้ามาศึกษาที่นี่กัน
ครับผมครับเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาที่นี่กันครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ TTX เราก็มาอยู่ที่ช่องตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะทำการตรวจเช็คขั้นตอนแรกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับขั้นตอนแรกจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเราจะสังเกตเห็น
ไฟ
ไฟกระพริบขึ้น ครับในกรณีที่ไฟกระพริบขึ้น มันจะบ่งบอกสำหรับผู้ใช้รถหรือว่าให้นายช่างทราบว่าเกิดปัญหาขึ้นณจุดใดจุดหนึ่ง
ก็ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าคนยังไม่รู้จักหัวฉีดดีเราจะอธิบายว่า
ครับ
ทุกๆรถที่เป็นระบบหัวฉีดทั้งหมดเนี่ยเขาไม่สามารถสื่อสารกับเราได้
ครับ ครับ
ว่าในระบบเขาเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ไฟกระพริบที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับรถกำลังสื่อสารกับเรา
ครับ
ว่าด้านในมีอะไรที่บกพร่องอยู่
ใช่ครับ
นะคะ ตอนนี้พอเราสังเกตเห็นจากไฟกระพริบแล้ว
ครับจากในกรณีที่เกิดไฟกระพริบขึ้นนะครับเข้ามาตรวจเช็คนะครับนายช่างก็จะสามารถอ่านว่าไฟกระพริบที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นรหัสว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนเสีย สามารถแก้ไขได้ถูกจุดถูกตำแหน่งถูกตัว
ก็คือว่าไฟกระพริบมันก็จะมีกระพริบเป็น1 2 3 4อะไรก็แล้วแต่มันเป็นโค้ดรหัสของระบบที่เสียไป
ครับครับเป็นโค้ดรหัสครับ ครับผม ครับใช่ครับ
นะคะ ตอนนี้เรามันกระพริบกี่ครั้งคะอาจารย์คะตอนนี้
ตอนนี้ที่ผมอ่านได้ก็คือรหัสกระพริบ28นะครับหรือว่า28
28
ครับ
คราวนี้28เนี่ยโดยทั่วไปเอาอย่างคนที่ยังไม่เคยใช้รถมือใหม่
ครับ
28เราดูยังไง
ก็คือเรามีเครื่องมือนะครับวิเคราะห์ปัญหาระบบหัวฉีดนะครับสามารถต่อลิงก์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วขึ้นหน้าจอทีวีให้ผู้ใช้รถทราบได้เห็นรายละเอียดชัดเจน
โอ้ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวทางพัชรินเนี่ยจะยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ไปพร้อมกับอาจารย์ที่กำลังตรวจเช็ครถอยู่
ครับ ครับผม
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะมาขึ้นอยู่ตรงมอนิเตอร์ด้านใหญ่นี้ให้เห็นไปพร้อมกันด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนั้นจัดการเลยค่ะอาจารย์อยากทราบจริงๆ
ครับผม ครับผม อันดับแรกนะครับเราปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการเปิดเบาะ
เปิดเบาะก็คือ ห้องเก็บของตรงนี้
ครับอันนี้เป็นห้อง U-Box ห้องเก็บของ นะครับด้านในห้องเก็บของก็จะมีฝาครอบแบตเตอรี่ นะครับอันนี้คือฝาครอบแบตเตอรี่ด้านในจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ อันดับแรกเราก็ทำการถอด ฝาครอบแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราถอดฝาครอบแบตเตอรี่ขึ้นแล้วนะครับ
เราก็จะเห็นแบตเตอรี่ด้านในละ
ใช่ครับ เราก็จะพบว่ามีแบตเตอรี่อยู่ด้านใน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีขั้วสายไฟซึ่งเราจะต่อเข้ากับ ตัววิเคราะห์ปัญหา
ค่ะ
ระบบหัวฉีดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ดู อันดับแรกนะครับเราก็ ดึงสายนะครับเชื่อมต่อ สัญญาณนะครับ ชุดนี้ขึ้นมานะครับชุดนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ครับแล้วเราก็นำเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหา รถจักรยานยนต์ระบบหัวฉีดนะครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมคะ นี่คือเครื่องมือวิเคราะห์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Yamaha
ครับเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Yamaha
ที่จะตรวจ ระบบหัวฉีด YMJET เท่านั้นนะคะคราวนี้เราจะมีการ
ครับ ครับผม
ต่อ
เราก็จะทำการเชื่อมต่อครับ เครื่องมือวิเคราะห์
โอ้มีสองสายค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับผม
สายหนึ่งจะต่อเข้ากับวิดีโอ
ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์
ก็คือ คอมพิวเตอร์
ครับ
อีกสายหนึ่งก็จะเป็นการต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ที่จะมาอ่านผล
ครับผม
บนมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ
ครับและขึ้นที่หน้าจอมอนิเตอร์
แต่ว่าตัวที่เป็นหัวสายที่จะเสียบกับระบบไฟก็จะเสียบเข้ากับระบบไฟโดยเหมือนเดิมนะคะ
ครับผมมันก็จะมีขั้วต่อง่ายๆครับไม่ยากนะครับก็จะมีสายสีแดงนะครับต่อเข้ากับขั้วบวก นะครับสีดำเข้ากับขั้วลบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สายสัญญาณ2เส้นนี้นะครับเราก็ดึง ที่ข้างกล่องแบตเตอรี่ออกในลักษณะนี้
ข้างในมันต่อกันเป็นขั้วอยู่
ครับผม โอเค ครับ
อันนี้ดึงได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะเตรียมเสียบกับขั้วของตัวที่เป็นระบบไฟในการตรวจ
มันก็จะเป็นปลั๊กเฉพาะให้เรานะครับเป็นปลั๊กตัวผู้กับปลั๊กตัวเมียซึ่งเข้ากันอยู่แล้ว
ค่ะ
ในลักษณะนี้ นะครับผมก็จะทำการต่อเข้าไป
แล้วก็ ต่อเข้าไป
อันดับต่อมาก็จะต่อเข้ากับขั้วแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ ก็ต้องไขน็อตเหมือนกัน
ครับผมต้อง
ในขั้วบวก
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการต่อขั้วบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อขั้วลบตามเข้าไป โอเคครับอันนี้เราต่อ ได้แล้วนะครับ
เรียบร้อย
ครับผม
เราต่อ ขั้วของระบบไฟเรียบร้อย
ตอนนี้ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีไฟเข้ามาเลี้ยง นะครับ
ไฟเขียวขึ้น
ครับผม
ไฟเขียวขึ้นที่เครื่องตรวจวัด
ไฟเขียวขึ้นที่เครื่องมือวิเคราะห์ ครับผม
ค่ะ แล้วอันนี้เราก็จะมาต่อขั้วให้กับ
เราก็ใช้สาย USB ต่อเข้ากับ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะครับ
ตอนนี้เพชรลินก็สามารถมองมอนิเตอร์
ครับผม
รอได้เลยนะคะถ้าเราเป็นผู้ใช้รถเราก็สามารถรอ
ครับ
จากจอนี้ได้เลยนะคะ มันต้องโหลดข้อมูลใช่ไหมคะ
ครับผมต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าไฟกลับมาเป็นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าเริ่มลิงก์นะครับเป็นการกระพริบเริ่มลิงก์ต่อกันแล้วเริ่มเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ
อันนี้เป็นโปรแกรมเฉพาะลิขสิทธิ์ของทางเทคนิค Yamaha เช่นกัน
ใช่ครับ
กำลังโหลด finish แล้ว
อันนี้จะเห็นได้ว่าจากที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมสำหรับตรวจเช็คนะครับก็คือชื่อเต็มก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Yamaha Diagnostic Tool นะครับแปลเป็นไทยก็คือ
Yamaha Diagnostic Tool ค่ะ
ครับผมคือเครื่องมือวิเคราะห์ระบบหัวฉีดนะครับ
ซึ่งแบบจำลอง ห้องทดสอบหัวฉีด Yamaha ครั้งนี้เนี่ยมีใน
ครับ
Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศเช่นกัน
ครับ
เราสามารถจะนำรถที่เป็นหัวฉีดเข้ามาตรวจเช็คด้วยระบบแบบนี้ได้
ใช่ครับ ครับ
Yamaha Square สาขาใกล้บ้านคุณผู้ชมได้ทุกบ้าน
ครับผม
นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ
อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ
รหัสผ่านก็น่าจะเป็นรหัสผ่านของช่างแต่ละท่าน
คือเป็นรหัส
ของศูนย์
มาตรฐาน standard นะครับที่ใช้ร่วมกันคือรหัสเดียวกันนะครับ
ค่ะ แทนแทนแทนคุณผู้ชมคะข้างล่างเขียนว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วทำการตรวจสอบยืนยันว่าอุปกรณ์แปลงสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แต่ เรายังไม่ให้คุณผู้ชมดูที่หน้าจอนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงที่น่าตื่นเต้นต่อไปค่ะ
ปรากฏการณ์แห่งการผสานสองพลังอัจฉริยภาพ กำเนิดนวัตกรรมระดับเทพ Yamaha TTX
ความเท่ วัดกันที่ตรงไหนล่ะครับ โลกรอบๆตัวเรานี่แหละ ที่บอกเราได้ว่า ความเท่ หน้าตาเป็นยังไง อยู่ที่คุณแล้วล่ะ ว่าพร้อมจะเท่ให้โลกเห็นหรือยัง ใหม่ Yamaha Filano หัวฉีด
Filano.
ชอบฟีโน่ใหม่ ตรงไหนเหรอ
ชอบดา
ชอบดั้งโด่งไม่เหมือนใครดี
ตาสองชั้นไง เท่ถูกใจ ณเดชน์
ผม ชอบเกย์ เกย์น้ำมันแยกส่วนไง เก๋ากว่าใครเยอะ
โอ้ย
ฟีโน่ใหม่รักยกกำลังสอง
지금 이 음악이 멈춰버리고 나면 널 다시 볼 수 없단 걸 알아. So DJ 더 신나게 음악을 틀어. 지금 이 순간 모든 걸 잊을 수 있게. Don't stop the music. Don't stop the music.
Yamaha Fiore Smart and in style.
แรงเกินซีซีมีโอ 125
ยามาฮ่าสปาร์คนาโน
เครื่องยนต์ทนทาน คุ้ม
ประหยัดชัวร์
คุ้ม ถนนแบบไหนก็ทนทาน
คุ้ม ยามาฮ่าสปาร์คนาโนวิ่งฉิวขึ้นเขาทำเอาพี่โหน่งเบาหวิวในพริบตาเลย คุ้ม
พี่ครับ ผมเอาคันนี้ครับ มั่นใจยามาฮ่าสปาร์คนาโนขนาดนี้
เพราะเชื่อแล้วว่า คุ้ม คุ้มเงิน คุ้มงาน คุ้มนาน
โยโกผู้นำแห่งสีสัน